เอา กลับหายครับ โอ้ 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 โอ้โห
เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ วันนี้ลุงเนตรมาดักหนูอีกแล้วครับวันนี้มาหมายใหม่จะมีตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องไปลุ้นกันครับจะพอได้ตำน้ำพริกไหม กับชุดเดิมครับกับฟ้าผ่ากับกับวงเดือนเหยื่อปูเผาหมายเนี่ยครับ โอ้นี่รูครับเลื่อมเลย แบบนี้รูป่องมันออกครับเนี่ยรูป่องเปลวมัน เดี๋ยวหารูจริงมันครับ โอ้นี่ นี่ครับ คุยใหม่ๆเลย กับวงเดือนครับแบบนี้ต้องกับวงเดือน เดี๋ยวคืนนี้ลุ้นด้วยกันนะครับ จะหมานหรือเปล่า เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวไปต่อ ตรงนี้ใช้กับฟ้าผ่าครับ โอ้โห รูใหญ่นะครับ นี่มันรูอะไรเนี่ย ใช่รูหนูหรือเปล่า นี่ครับ โอ้โห ใหม่ๆเลยครับมันคุย นี่ขี้มันเต็มเลย น่าลุ้นครับ ตรงนี้เอากับวงเดือนครับ เล่นงานมัน ลุงเนตรดักหลังนี้ เสร็จก็จะกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนคัน ระยะทางจาก ที่ลุงเนตรดักหนู กลับไปบ้านเนี่ยประมาณหกกิโลนะครับ เดี๋ยวดักหลังนี้เสร็จก็กลับบ้านก่อน อาบน้ำกินข้าวแล้วค่อย มายามหนูครับ กลับบ้านครับ คืนนี้เข้าไปยามหนูด้วยกัน ครับ ได้เวลายามหนูแล้วครับ หลังจากที่ลุงเนตรกลับไปบ้านมา กินข้าวเสร็จ ออกบ้านมาก็สามทุ่มกว่าแล้วครับ เดี๋ยวไปดูหนูด้วยกัน จะได้ตัวหรือเปล่า คืนนี้จะพอได้ตำน้ำพริกไหมครับ ดูหลังแรกครับ จะได้ลุ้นหรือเปล่า ทำงานไหม โอ้อยู่อย่างเก่าครับ ไม่ทำงาน ไม่ลั่น ไว้พรุ่งนี้เช้าครับ หลังแรกแห้ว หลังสองว่าไง อืม อ้าว หลังที่สองเหยื่อหายครับ ไม่ลั่น <laughs> เออ เดี๋ยวดักไว้ใหม่ ใส่เหยื่อใหม่ครับ <laughs> บังอาจ เอาเหยื่อลุงเนตรไปกิน กลับไม่ลั่น หมายความว่าไงเนี่ย โอ้ยขี้ใหญ่เลยนะเนี่ย ขี้ใหม่ๆเลยขี้ มันขี้ทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้า <laughs> ไม่ลั่นครับ สองหลังแห้วครับ ดูกับฟ้าผ่าดิทำงานหรือเปล่า มันขี้ไว้ให้ดูต่างหน้า กับฟ้าผ่า ไม่ทำงานครับ จะแห้วซะละมั้งคืนนี้ ลุ้นต่อครับลุ้นต่อ ดูหลังนี้สิ ทำงานหรือเปล่า เออ โอ้โห เอาอีกแล้วครับ นึกว่าจะแห้ว ได้ตำน้ำพริกอีกแล้ว โอ้โห การคอเต็มๆเลยครับอย่างใหญ่ นู่นครับ โอ้โห เหยื่อปูเผาไม่ทำให้ผิดหวังเลยครับมาเมื่อไหร่ อืม มาครับมา พอได้ตำน้ำพริกครับ อ้วนตึ๊บเลย ลุ้นต่อครับลุ้นต่อ ไม่แห้วแล้วครับคืนนี้ ได้แต้มหนึ่งใหญ่ๆเลย ลุ้นหลังนี้สิ โอ้ ยังไม่กินครับ เอาไว้รุ่งนี้เช้า รุ่นหลังนี่สิครับ ทำงานหรือเปล่า ไม่ทำงานครับ พรุ่งนี้เช้าเขาลุ้นอีกที ดูหลังสุดท้ายครับ สงสัยจะได้ตัวเดียวละคืนนี้ ยังดีครับไม่แห้ว หนูบ้านลุงเนตร ตอนนี้หายากแล้วครับ ดักบ่อยคนก็ดักเยอะ รุ่นหลังสุดท้ายกัน ทำงานหรือเปล่า อ๋ออยู่อย่างเก่าครับ แต่ตัวเดียวจริงๆคืนนี้ เกือบแห้วครับ หลังสุดท้ายก็ไม่ติด แต่ตัวเดียวครับแต่ก็ใหญ่ พอได้ตำน้ำพริกเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เราค่อยมาลุ้นกันใหม่ครับ ตอนนี้กลับบ้านก่อนนะครับ แต้มเดียวครับ สวัสดียามเช้าครับ เดี๋ยวเราไปยามหนูด้วยกัน วันนี้ลุงเนตรตื่นเช้าเลยตะวันยังไม่ขึ้นเลยครับ หลังจากเมื่อคืนได้ไปตัวเดียวเองแต่ก็ตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าเช้านี้จะได้สักตัวไหม เช้านี้จะพอได้ตำน้ำพริกหรือเปล่า ไม้สวยมากครับ ดูหลังแรกครับ เมื่อคืนไม่ทำงาน ทำงานหรือเปล่า จะแห้วเหมือนเมื่อคืนไหม โอ้ ไม่ทำงานครับ ดูหลังที่สองสิ หลังที่สองเนี่ยเมื่อคืนนี้ มันขี้ไว้ที่กับดักเลยนะครับ ตอนเช้าทำงานหรือเปล่า เอ้า ใช่หรือเปล่า กับทำงานหรือเปล่า โอ้ กับดักทำงานครับแต่หลุด โอ้ นู่นรูมัน เสียดายครับ กับฟ้าผ่า ทำงานหรือเปล่า แห้วไปสองหลังแล้วครับ โอ้ไม่ทำงานอีกแล้ว จะแห้วละมั้งวันนี้ ได้สักตัวเถอะ นี่นะ โอ้ยนี่ก็ไม่เข้าครับดูรูครับ รูสวยมาก ไม่กิน รุ่นหลังนี้สิครับ เหลืออีกสามหลังสุดท้าย ถ้าไม่ได้ก็เหี่ยวครับ เอา กลับหายครับ โอ้ ไม่เหี่ยวแล้วครับโอ้ โดนครับโดน นี่ครับ โอ้ลุงเนตรนึกว่าจะแห้วแล้ว โอ้โห โอ้ใหญ่เลยครับ ตัวสวยอีกแล้ว พอได้ตำน้ำพริกแล้วครับ นึกว่าเช้านี้จะแห้ว เลยสองหลังครับ เดี๋ยวดูกับฟ้าผ่าก่อน กับฟ้าผ่าทำงานไหม เอ้า ทำงานครับแต่ไม่ติด ลั่นครับ โอ้ ดูหลังสุดท้ายครับ ทำงานหรือเปล่า โอ้ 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 ดูครับ โอ้โห เอาอีกแล้วครับ อย่างใหญ่เลย โอ้ หลังสุดท้ายทำงานครับ อืม โอ้ใหญ่มากครับตัวนี้ ใหญ่อีกแล้ว การคอเต็มๆเลย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวลุงเนตรปลดก่อนครับ ใหญ่เลยครับ การคอเต็มเลย โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ นี่ครับ การคอเต็มๆเลย หมายสวยมากนะครับจริงๆน่าจะดีกว่านี้นะครับผลงาน แต่ก็ได้ตัวครับ ครับ เช้านี้ ดักหนูหมายสวย ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จครับตอนกลางคืนได้ตัวหนึ่งครับ สวยเลยตอนเช้าได้สองตัวครับใหญ่ๆเลยครับถือว่าไม่แห้วหมายสวยครับจริงๆน่าจะประสบผลสำเร็จมากกว่านี้แต่ก็พอได้ตำน้ำพริกครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับวันนี้ก็พอได้ตำน้ำพริกโครกใหญ่อีกแล้วครับ ลาบปากครับลาบปาก